ความสุขเล็กน้อยเหรอคะคือการได้ตั้งใจเรียนค่ะการได้มาโรงเรียนทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากค่ะส่วนเรื่องที่บ้านพ่อเขาพูดคุยด้วยกันเปิดอกคุยกันว่าเนี่ยเราถามพ่อเรื่องนี้เรื่องนี้พ่อเขาจะตอบเราหนูว่ามันมีความสุขอะค่ะในเรื่องครอบครัวและการเรียนถ้าไปได้ดีมันก็มีความสุข
ความสุขของคนวัยเรียนอย่างน้องใบเตยเกิดขึ้นจากเรื่องสำคัญในชีวิตไม่กี่เรื่องครับ การมีพ่อแม่ครอบครัวที่เข้าใจ มีผลการเรียนที่ภูมิใจได้ มีความสัมพันธ์ที่ลงตัวกับครูและเพื่อน แต่เด็กหลายคนไม่ได้โชคดีอย่างน้องใบเตยครับ ซึ่งเราช่วยเขาได้ด้วยการเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงออก รับฟังและช่วยให้เขาได้ค้นพบตัวเอง
ร่วมเรียนรู้เรื่องราวความสุขความทุกข์ของวัยรุ่นหลากหลายรูปแบบได้ที่ www.degdue.com โดยแผนงานสร้างเสริมสุขภาพจิตสสส สพท และกรมสุขภาพจิต